นะ
9งวดติดแล้ว
จ้ะ
อืม
บนล่างก็เคยได้
โอ้
ลอตเตอรี่ก็เคยถูกอยู่
โอ้
แต่ถูกไม่เยอะ
อืม
เล่นไม่
ได้นิดๆหน่อยๆ
จ้ะนิดๆหน่อยๆพอได้มาพลู
ค่ะ
เอา
จ้ะ
ธูปเทียน
ตัวนี้ลง
จ้ะ
ครับ เป็นยังไงเข้าทุกแทบทุกงวดเลย
เข้าเกือบทุกงวดจ้ะ
อืม ครับ
งวดที่แล้วก็ ฝันดีอยู่แต่ไม่มีใครถามก็เลยไม่พูด
งวดที่แล้วฝันว่าไงครับ
โอ้ งวดที่แล้วฝัน
มี
บ่มีคน
ดี
ไม่มีคนถามเลยเนาะ
<laughs> ไม่มีใครถามก็เลยไม่พูด
เออ
อ๋อครับ
อ่ะอาจารย์สมุนคือบ่ถามว่ะ
เอองวดที่แล้วทำไมเราไม่ ถามเนาะ
เออ ลืมเลยแม่
งวดที่แล้วแสดงว่าได้เยอะที่อย่างนั้น
ไม่ถูก
ว่า
เออไม่ได้ซื้อฝันว่าไงนะแม่งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วฝันต่องวดว่า
อืม
มีลุงกับป้าทางนู้นน่ะเนี่ยบ้านตรงนี้
ครับ
แกว่าแกนั่งอยู่แล้วก็มีบ่ออยู่ข้างหน้า
อืม
แล้วมันมีคนดึงแกลงบ่อนะ
ครับ
3 คน
โอ้ดึงบอกโบสามคน
จะมีเด็กน้อยคนนึงแล้วก็ ผัวเมียแกก็ดึงลงบ่อแต่พูดเสร็จก็ลืมไม่ได้ซื้อ
ฮะ เออ
ซื้อแต่พวกเขา เอาแต่ตัวอื่น
แล้วงวดนี้นะฟันยังครับ
ยังเลย
ยังไม่ฝัน
ยังเลย
ฟันก็ฟันแม่นด้วยนะแม่ฟันแม่น
งวดนี้เดี๋ยวเอาเลขธูปนี่แหละเนาะ
ถ้าฟัน เอาเลขทูป
<coughs> จะเอาเลขธูปไป
ได้แล้วบ่
เลขธูป
ก่อน
เอาเลขทูป
ได้แล้วบ่
จุดเมื่อเช้า
ตัวไหนเนาะแม่
จุดเมื่อเช้า
645
645
จ้ะ
645
จุดเมื่อเช้าจุดเสร็จ
จุดเมื่อเช้าวันพระ
จ้ะจุดเสร็จก็ไปบ้านมาแซว
ขอยังไงแม่ตอนจุดเนี่ยเวลาจุดตรงนี้ขอยังไงแม่เล่าให้ฟังนิดหนึ่งไง
ก็ขอปู่ขอ เปิดโชคเปิดลาภ ให้ปู่
อธิษฐานให้ปู่ให้ โชคให้ลาภให้เลขเด็ดๆเนาะ
จ้ะให้ปู่ให้โชคให้ลาภพอ มีทุนซื้อธูปซื้อเทียนซื้อหมากซื้อพลูมาถวายปู่
อืม หมากพลูนี่ต้องถวายทุกวันนะครับหรือว่าถวายเฉพาะวันพระ
ต้องถวายวันพระจ้ะ
อืมครับ
ถ้าทุกวันถ้ามีคนมาขาย
อืม
ถ้าไม่มีก็คือวันพระอย่างเดียว เพราะว่ามันหายากมันต้องเข้าตลาด
หมากพลูนี่หายากจริงเนาะ
จ้ะมันต้องเข้า
เลยต้องมาปลูกไว้แถวนี้แล้ว
จ้ะมันต้องเข้าตลาด
อืม
เห็นว่าคนที่เขาถูก ไอ้คนที่เขาเป็นเจ้าภาพพระก็ถูกกระโทรแม่ว่าถูกเท่าไหร่แม่ก็ถูกยังไงนะ
ไหน
คนที่เขาเป็นเจ้าภาพทำหลวงปู่องค์นี้นะเป็นเจ้าภาพพี่จันเพ็ญนะ
อ๋องวดที่แล้วบอก
เขาโทรมาหาแม่ใช่ไหมก็ดีใจเขาถูกเยอะไหมงวดก่อนนู้นนะ
งวดก่อนนู้นก็ <coughs> เขาโทรมาก็ถามว่า เห็นปู่ แล้วเขาว่าปู่อายุเท่าไหร่ ก็บอกเขาว่า56 57ว่างี้ก็บอกเขาไป
อืม
ก็พศแกก็09 ก็เลยเขาก็ว่าแค่นี้แหละแม่เดี๋ยวไปซื้อเลขคนเขา
อืม
พอไปซื้อตอนเย็นเขาก็โทรมา
ว่าไง
เขาก็โทรมากับปู่แม่ไม่ได้คุย
อ๋อ
เขาโทรมาหาปู่
ดีใจเลยร้องไห้เขาถูกเป็นล้านนะเนาะ
เขาได้เป็นล้าน
เขาได้เป็นล้านแต่เขาบอกว่าขอสร้างซื้อบ้านก่อนแต่เขาก็ช่วยมา10,000เนาะ
จ้ะ เขาก็ช่วยมาอยู่10,000
ช่วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ซื้อผลไม้อีก
จ้ะ
แล้วก็เลี้ยง ด้วยอ่ะ
เขาก็ช่วยมาเรื่อยๆงวดก่อนนู้นเขาก็ช่วยมา1,200
ช่วยมาเรื่อยๆ อ่ะ ช่วยมาเรื่อยๆ
อืม
จ้ะเขาก็ช่วยมา
ทำศาลา
แสดงว่าเขาถูกบ่อยเนาะใช่ไหม
เรื่อยๆจ้ะ
แม่อ่ะตัวนี้ได้ไหมแม่ที่เลขนะแม่ดูหน่อยใช่ไหมเลขที่ธูปเสียงทาย
จ้ะ จ้ะ
สี่ห้า
645
ตัวเดียวกันกับรถ น้องพิกุล
อ๋อที่ฝัน
จ้ะ
645
ที่น้องพิกุลก็ฝันว่าเห็นขับรถนั่นแหละ
เออเลขเดียวกันจริงๆ
เลขเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
645เลย เลข
ช่วยทำศาลาบ่แม่
ช่วยทำศาลา
ปฏิบัติธรรม
อืม
จ้ะ
จะทำแนวไหนบ้างมีเบอร์โทรบ่แม่แม่ลงรู้ด้านหลังมีเบอร์โทรไหมเนี่ย
นี่ไง ก็โทรปู่
เนาะเบอร์โทรปู่
ให้หน่อยก็ได้นะ
จ้ะ
ใครอยาก ขอโชคขอลาภหรือว่าจะ เรื่องที่จะ ทำศาลาทำอะไรก็โทรมาหาปู่ได้เนาะ
จ้ะ
เหลือแค่หลังคา
ตามเบอร์โทรนี้เลยครับ
หลังคา
ก็ว่าสันไทยแผ่นละ500แผ่นละ450บ่
450
ครับตอนนี้น่าจะเหลือ10 กว่าแผ่นมั้ง เนาะอ่ะเลขอยู่ข้างล่างด้วยเลขอยู่ข้างล่าง เลขฟ้าเครื่องดื่ม เลขแม่ก็มีใช่ไหมครับ
เนี่ยตัวเดียวกัน
อ๋อตัวเดียวกัน
ค่ะ
645
645
อืม
เลขเอา
4546โอ้
ก็สรุปเลขที่นี่ก็อย่างนี้ก็ได้กันสรุปเลยก็ได้ทั้งหมดเลยนะแม่เนาะ
จ้ะ
ก็มีอยู่แค่
มาส่งงวดรถมาส่งทะเบียนรถพูดผิดเด้อนะคะเนาะ ตัวเลขที่แม่ครูจุดได้546หรือ456เมื่อกี้นี่ แอดจำไม่ได้อยู่ในคลิปเด้อมันก็ตัวเดียวกันนะคะสลับที่กันอยู่ก็ เลขที่
ไม่สลับนะไม่สลับ
แม่ ไม่พูดถึงนู่นอะ
ตรง
ที่แม่ครูจุดนะมันตรงกันกับทะเบียนรถของพี่พิกุลนะคะ ที่ฝันเห็นหลวงปู่เนาะค่ะเนาะ4546แต่แม่ครูจุดได้อะไรเนาะ546เนาะ
546
546โอ้ก็ตรงอยู่เนาะ
ตรงกันค่ะ
ตัวเดียวกันเลยนะคะ
455
ค่ะอันนี้คือทะเบียนรถตรงกันกับที่จุดธูปนะคะที่ตำหนักของปู่ นะคะตำหนักของปู่อนุชิตนะคะ ตั้งแต่มีองค์หลวงปู่สวงมาอยู่นะคะ ตรงนี้ก็ ให้ แนวทางแม่นมากเลยนะคะท่านผู้ชม แนวทางแม่นจริงๆนะคะ ต้นโพต้นไทรนะคะขึ้นโอบกันอายุประมาณ6ขวบ6ปีประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็มีตำหนักของปู่สวง แล้วก็มีรูปเหมือนขององค์หลวงปู่สวงนะคะอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ประดิษฐานอยู่ตรงนี้นะคะให้โชคให้ลาภแม่นมากนะคะ ค่ะนี่นะคะศาลา ปฏิบัตินะคะของปู่นะคะก็ ตั้งโครงขึ้นโครงแล้วนะคะแล้วก็เทพื้นเป็นที่เรียบร้อยนะคะแต่ว่า ยังหลังคานะคะหลังคายังไม่มีเนาะ ค่ะ หลังคายังไม่มีนะคะถ้าท่านใด นะคะมีโชคมีลาภนะคะก็สามารถ ร่วมนะคะร่วมบุญได้นะคะ5 บาท10 บาทก็ได้นะคะ ร่วมด้วยช่วยกันให้เสร็จเนาะค่ะเนาะ ค่ะงวดเมื่อกี้แอดก็ได้อยู่นะคะ03นะคะท่านผู้ชม แล้วก็ฝันเห็นหลวงปู่สวง แต่ว่าแอดตีปัญหาของปู่ไม่แตกนะคะตีปริศนาของปู่ไม่แตก ก็เลยไม่ได้นะคะพอออกแล้วก็ตีได้นะคะท่านผู้ชมเนาะ
ถ้าสิตัดเลนก็คือ64
อ๋อของแม่645
64 54ประมาณนี้เนาะ65ประมาณนี้3ตัวเองนะ
4 5
ก็ได้ไปแล้วนะครับสำหรับ
ถ้าจะตัดเล่น
จ้ะ
ก็ไม่เยอะ
แม่ครูนะครับสำหรับ 1 มิถุนายนนะครับ
นะครับ ตั้งแต่นำหลวงปู่นี่มาถูกแทบทุกงวด
ตลอดเลยทุกงวดนะคือว่าเนาะแม่เนาะ
ถูกทุกงวด
แทบเลยเนาะ
แทบ
ครับ
แทบทุกงวดเนาะแม่
ทุกงวด จ้ะ
แทบจะทุกงวด
7-8 งวด9 งวดแต่พลาดงวดนี้ <laughs> ไม่ได้
อ๋อแม่ไม่ได้ซื้อบ่
9งวดซ้อนแล้ว
ไม่ได้ซื้อซื้ออยู่แต่ซื้อตัวอื่น ไอ้ที่ฝันว่าคุยกันก็เลยลืม
อ๋อครับ
อืม
ก็เลยลืมก็เลย
ครับแม่ตั้งแต่นำหลวงปู่นี่มาถูกจริงๆงวดแล้วครับเว้ย
นะ
9งวดติดแล้ว
จ้ะ
อืม
บนล่างก็เคยได้
อ๋อ
ลอตเตอรี่ก็เคยถูกอยู่
อ๋อ
แต่ถูกไม่เยอะ
ได้นิดๆหน่อยๆ
<laughs> จ้ะนิดๆหน่อยๆพอได้มาพลู
ค่ะ จ้ะ
ธูปเทียน
ตัวนี้เนาะ
จ้ะ